ถอยอีก ยังไม่ถึงเลย โอ้ยับ เอียงปุ๊บเทปั๊บ เอาถอยเลยเทเลยนะครับ50 บาท จมไม่คุ้มครับ ไม่ได้เที่ยว สวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานเสียรงครับที่เท มาพี่ร็อก เหยียบเลยพี่ร็อก เกียร์หนึ่งเกียร์ถอยครับ โอ้โหลั่น <laughs> แอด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 เลยครับ งานทอยครับผม ใครที่ทุนน้อยครับหารุ่นนี้มาใช้ครับก็ โอเคนะครับราคาก็ไม่เกิน400,000นะครับ ร็อกกี้175นะครับเต็มที่ เดี๋ยวนี้ 350,000ครับ 350,000ไม่เกิน 400,000เอาสายดัน นี่นอนกินเลยนี่ แต่เจอดินนี้ก็ไม่ได้นอนกินหรอก ดันยากอยู่ มา เซรินเซริน แต่ไม่ใช่ เท่าแกครับนี่จ้างลูกน้องเหมือนกันนะคันนี้ ปกติขับเองนะครับ มา ทางนี้ อ่านบอกหน่อยอ่าน <laughs> โอ้ยไม่ยอมมาทางหนืดเลยว่ะ ระวังระวัง รถดำนี่โยเยอะเลยนั่นวิ่งผ่านกัน สนั่นหวั่นไหวครับช่วงนี้ มาครับ โน่น จมจม โอ้ย เอกเอก นั่นละ กองเชียร์ครับย่างปลา <laughs> เรียบร้อย เอ้ยไม่ได้ว่ะ เฮ้ย กันนี้มันแจ๋วจริงเลยอ่ะนี่ครับ รถไถบางสนุกให้หน่อย <laughs> โอ้นู่น นี่มีไถทำทางให้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะ สมัยผมขับรถไถนะ คือตอนนั้นอ่ะผมรับจ้างขับเนาะแบบ โอ้ เจอหน้างานโหดมากเลยนะ คือผมเป็นคนที่แบบ ยังไงอะแบบ คืออยากให้รถดำเขาได้เที่ยวเยอะๆครับ แบบ อู้แบบเราต้องแบบ ดันไม่ได้หยุดและหย่อนเลยครับ ต้องขยันทำทางให้นะครับ กลัวรถดำเขาทำเที่ยวไม่ได้ครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะ หน้างานก็โหด แต่ก่อนไม่ได้ทำคลิปให้ดู นะครับ สมัยรับจ้างขับไม่ได้ทำคลิปให้ดู น่าจะเรียบร้อย <laughs> วางก่อนวางก่อน ทำท้ายอยู่ โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดาเว้ย เอาละครับตอนนี้รถไถบังคับแล้วครับให้ไปทางนี้นะ <laughs> โดนบังคับ JO8D ครับ หักหักหัก อีก อีก อู้ คันนี้นี่ไม่ยอมไปลึกเลยครับสงสัยกลัวเท่าแก่ด่าครับ นี่ถ้าเท่าแก่ขับนะนู่นถึงนู่นแล้ว <laughs> ไป นี่ คันนี้จะโดนบังคับไหมเอ้า น่าจะโดนแหละ เล่นเคครับ ไป สมัยผมมีรถแรกๆเป็นอะไรที่ซีเรียสมากเจอ ขี้ตมแบบนี้ครับ รถเลอะ <laughs> ขี้เกียจล้าง โว้ลูกเพ่ ถามหน่อยเฟืองท้ายเท่าไหร่นี่ ฮะ
ไอ้ที่เขาเล่นๆกันเนี่ย
ฮะ
น่าจะ1140หรือเปล่า
1140ป่ะ โอ้แรงนี่คันนี้เนาะ 8E ป่ะ โอ้ดู ขยันแซะอยู่บ่นี่ ฮะ แฟน PE ต้องเข้าแล้ว
ก็มีอยู่
อ๋อมีป่ะแต่ไม่ได้ใส่
ไอ้รถของเสียที่มา
อ๋อ มา นี่คันนี้เลยโหด นี่ นี่เอาพอแล้วยก อ่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ อ๋อก็คือถมให้เป็นคันนะครับเป็นขอบสระนะครับ นี่ ได้ โอ้ย้อนแสงว่ะทางนี้ โอ้ บายบายกับรถรอครับ อ้าว โอ้โห นู่น เริ่มจะโหดแล้ว